จ่ายภาษีที่ดินเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยเช็คใบส่งใบเสร็จให้ดีก่อนนะครับ ก็คำแนะนำนะครับถ้าเกิดว่าจะมานะครับยังไงเนี่ยตรวจเช็คข้อมูลข้อมูล ให้ดีๆก่อนนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยของผมเนี่ยพอกลับมาเช็คเมื่อกี้ในรถนะครับดันมีปัญหานิดนึงนะครับของทาง อาร์ อี เขานะครับไปกับเจ้าหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวเขาจะจัดการแก้ไขในระบบให้เรานะครับดังนั้นเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงอะไรทั้งสิ้น ถึง
Slight left.
แล้วนะครับ พี่น้อง
Then, your destination will be on the right.
โอเค สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับ sansern นะครับก็อยากจะมาทำเป็นรีวิวนะครับสั้นๆนะครับสำหรับคนที่กำลังจะต้องจ่ายภาษีที่ดินนะครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยเราจ่ายกันเต็มนะเสียเต็มนะครับพี่น้องนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ย ถึงเวลาที่ผมจะต้องมาจ่ายนะครับแล้วก็มาจ่ายให้ตัว E แล้วก็ อี อี ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเอกสารนะครับที่เราจะต้องเตรียมเนี่ยก็คือเจ้าตัวใบ ที่เขาเรียกเรานะครับ นี่ใส่ไว้ ในซองอย่างดีนะครับ คือจะมาจ่ายอะไรยังไงให้ใครก็ตามเนี่ยนะครับก็จะต้องเตรียม เอกสารให้ครบ แล้วก็ถ้าเกิดว่า เอกสารเนี่ยจำนวนเงินเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเราแนะนำว่าทำเป็นแคชเชียร์เช็คเนี่ยมันก็จะปลอดภัยกว่าส่วนขั้นตอนเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรา เข้าไปลุยกัน สองอย่างที่เราต้องเตรียมนะครับก็คือ จำนวนเงินที่เราจะต้องไปจ่ายนะครับกับเอกสาร เพื่อให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะออกใบเสร็จให้เรา โอเคไปลุยกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไง คือปีนี้ที่มัน น่าเซ็งนิดนึงเพราะว่ามันเสียเต็มไง นะครับทางรัฐเนี่ยเขาไม่ได้ช่วยเรานะครับแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบเหมือนคราวที่แล้วนะ สวัสดีครับ มาจ่ายภาษีที่ดินครับ ครับ
รอสักครู่
ได้ครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้เปลี่ยนวิธีการใหม่นะครับ ก็คือเราจ่ายให้เอกสารกับทางเจ้าหน้าที่ไปเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะเป็นคนจัดการให้เรานะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะเรียก คิวจากเรานะครับ อาจจะเพราะด้วยมาตรการของเรื่องของโรคระบาดในตอนนี้นะครับ ก็เลยต้องมี social distancing นิดนึง ตอนนี้นะครับก็จะให้ดูว่าเดี๋ยวนี้หลังจากที่ปีมาตรการ social distancing นะครับ ตอนนี้สำหรับคนที่อยากจะจ่ายภาษีเนี่ยก็ต้องติดต่อชำระเนี่ยแค่เคาะประตูแล้วก็ยื่นเอกสารให้เจ้าหน้าที่ด้านหน้าเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะเขียนว่ากรุณารอข้างนอกนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้อง เข้าใจสถานการณ์ตอนนี้ด้วยนะครับ ต่างจากปีก่อนๆที่ผมมาที่นี่เลยนะครับ เพราะว่าปีก่อนเนี่ยสามารถเข้าไปนั่งคุยกับเจ้าหน้าที่ได้ พอดีตัวโฉนดนะครับ เหมือนกับว่าจะลงผิดตรงนี้มันเป็นห้าสามห้าห้าห้าใช่ไหมครับ แล้วตัวที่เรียก
ห้าสามห้าห้าห้า
ครับผมของ
อ๋อข้อมูลใช่ไหม
ครับผมอันนี้รู้สึกเป็นห้าสามห้าห้าหกนะครับตรงนี้ ครับ
เดี๋ยวแก้มือให้นะคะเซ็นกำกับเลย
ขอบคุณ ครับขอบคุณครับ ถ้าถ้าแก้มือนี่จะเป็นปัญหาอะไรไหมครับ
ไม่เป็นค่ะไม่เป็นมันแค่ข้อมูลในระบบแต่แก้ในระบบให้อีกทีนึงอันนี้เซ็นกำกับให้เรา
อ๋อขอบคุณ ขอบคุณมากครับผมครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็หลังจากที่นั่งรอเนี่ยใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ ที่นี่เนี่ยถือว่าค่อนข้างบริการดีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ก็พอได้ใบเสร็จมาเนี่ยก็เก็บใบส่งใบเสร็จไว้ทุกอย่างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวว่า ปีหน้าจะเป็นยังไงนะครับ ก็วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมแชร์ subscribe แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้เสริญเสริญนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมใส่หน้ากากด้วย แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ ร้อนดีจริงๆ